คณะรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นนะครับภายใต้นายกรัฐมนตรีคนใหม่โยชิฮิเดะ สุกะนะครับตอนนี้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าภายในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2564 พลเมืองชาวญี่ปุ่นนะครับจะได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ฟรีนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นไปด้วยความสมัครใจ ใครไม่ต้องการก็สามารถที่จะไม่ฉีดก็ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นนะครับทางรัฐบาลยังมีการตั้งงบประมาณไว้ด้วยสำหรับการจ่ายค่าชดเชยให้กับซัพพลายเออร์หากว่ามีการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนแล้ว มีอาการแพ้อย่างรุนแรงนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดในการดูแลประชาชนของทางรัฐบาลญี่ปุ่น ติดตามรายละเอียดกันนะครับในวันนี้ใน The Topic ครับ รายงานฉบับนี้นะครับระบุไว้นะครับบอกว่าการแก้ไขร่างกฎหมายวัคซีนดังกล่าวเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับคำมั่นสัญญาของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นนะครับโยชิฮิเดะ สุกะที่ต้องการที่จะฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนทุกคนในประเทศญี่ปุ่น ภายในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2564 นะครับรัฐบาลเนี่ยเขาเตรียมที่จะผลักดันร่างกฎหมายดังกล่าวเพื่อเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภานะครับโดยมีการตั้งเป้าให้ผ่านการพิจารณาและมีผลบังคับใช้ให้ได้นะฮะภายในวันที่ 5 ธันวาคมนี้คุณผู้ชม ซึ่งถือว่าเป็นช่วงก่อนการปิดสมัยการประชุมนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้นะครับรัฐบาลของญี่ปุ่นมีการจัดสรรงบประมาณจำนวนมหาศาลไว้เพื่อจัดซื้อนะฮะวัคซีนโควิด -19 ให้กับพลเมืองของตัวเอง เป็นเงินทั้งสิ้นนะครับประมาณ 671,400 ล้านเยน หรือ 2,249 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับหลังจากนี้จะมีการทำสัญญาเพื่อจัดซื้อนะครับวัคซีนจากหลากหลายบริษัท บริษัทละประมาณ 120 ล้านโดสด้วยกัน บริษัทแรกนะครับก็คือบริษัท AstraZeneca นะครับของประเทศอังกฤษ บริษัทของฝั่งสหรัฐนะฮะก็จะเป็นบริษัทไฟเซอร์นะครับรวมไปถึงตอนนี้ก็ยังจะมีการพิจารณาเพื่อซื้อประมาณ 40 ล้านโดสหรือมากกว่านั้นจากอีกหนึ่งบริษัทนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกาก็คือโมเดอร์นาอีกด้วย นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่าจะสามารถที่จะแจกจ่ายนะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนให้กับพลเมืองชาวญี่ปุ่นได้ภายในครึ่งปีหน้าของ 2564 นะครับอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมถึงแม้ว่ารัฐบาลของโตเกียวเนี่ยจะมีการจัดหาวัคซีนสำหรับพลเมืองทุกคนแต่รัฐบาลนะครับจะไม่ได้ไม่ลืมหูลืมตาแล้วก็แจกแล้วก็ฉีดอย่างเดียว คือรัฐบาลจะมีการออกคำแนะนำอย่างจริงจังและชัดเจนอย่างมากสำหรับพลเมืองชาวญี่ปุ่นทุกคนที่ต้องการฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วก็จะมีการให้ประชาชนนะครับเป็นผู้ตัดสินใจเองด้วยว่าพวกเขาจะรับการฉีดหรือไม่เป็นไปเพื่อความสมัครใจเท่านั้นไม่ได้มีการบังคับใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้นะครับรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีความพยายามผลักดันนะครับที่จะผลิตวัคซีนโควิด -19 ให้ได้ภายในประเทศตัวเองด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับบริษัทต่างๆในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ก็อยู่ในขั้นต้นของการทดลองทางคลินิกเท่านั้น การทดลองทางคลินิกก็คือการเริ่มทดลองกับมนุษย์นั่นเองนะครับ โดยญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้นะฮะถ้าเราดูตัวเลขของวันที่ 26 ตุลาคมสัปดาห์ที่แล้ว confirm มาแล้วนะครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะครับโควิด -19 97,503 คน รักษาหายไปแล้วนะครับ 9,031 คน แล้วก็เสียชีวิตสะสมไปทั้งหมดนะครับ 1,721 ราย นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับจากความพยายามของรัฐบาลญี่ปุ่น นายกคนใหม่นะครับที่ต้องการแสดงถึงความดูแลประชาชนในวิกฤตทางสาธารณสุขตอนนี้ ต้องบอกว่านะครับถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นการใช้เงินภาษีของประชาชนเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง และที่สำคัญไม่ได้เป็นการบังคับด้วยพวกเขาสามารถเลือกได้นะครับว่าจะรับการฉีดโควิด -19 วัคซีนนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ต้องการก็สามารถเช่นเดียวกัน ปัจจุบันนี้นะครับญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่พยายามอย่างยิ่งในการ balance ตัวเลข ไม่ใช่ให้ตัวเลขคนติดเชื้อเหลือศูนย์แต่เขาพยายามที่จะ balance นะครับบุคลากรทางการแพทย์กับจำนวนผู้ป่วยให้มันสมดุลกันไป เพื่อที่จะพยุงเศรษฐกิจนะครับไม่ให้พังทลายไปมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เราก็จะเห็นนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยยังคงขับเคลื่อนไปอยู่ธุรกิจต่างๆ มากมายในประเทศญี่ปุ่น หนึ่งในอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวงนะครับก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ประเทศญี่ปุ่นนะครับปีที่แล้วเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามา ค่อนข้างที่จะสูสีกับประเทศไทยเลยทีเดียวในปี 2019 นะคุณผู้ชมมีจำนวนนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามา 31.9 ล้านคน หรือตีไปก็คือเกือบ 32 ล้านคน เข้ามาในปีที่แล้วนะครับสร้างเม็ดเงินมหาศาลแล้วก็เป็นจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นจากปี 2018 ด้วยประมาณ 2.2%นะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับเขาก็คาดหวังนะครับว่าจำนวนนี้มันจะเพิ่มไปจาก เกือบ 32 ล้านคนเนี่ยไปแตะที่ 40 ล้านคนให้ได้ภายใน 2020 อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำได้อีกต่อไปนะครับ นี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่จะ drop ลงครั้งแรกในรอบ 7 ปี เพราะว่าปีที่แล้วถือว่าสูงสุดในรอบ 7 ปีนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ มาดูกันนิดนึงนะครับพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นแล้วปีที่แล้วนะครับล่าสุดมีการเพิ่งจะประกาศตัวเลขออกมานะครับก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไปในประเทศญี่ปุ่นแต่ถูกปฏิเสธ ประเทศไทยเนี่ยอยู่ใน top 3 ของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ทางการญี่ปุ่นปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศครับ NHK นะครับรายงานล่าสุดบอกว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองญี่ปุ่นนะครับเปิดเผยว่าปีที่แล้วมีชาวต่างชาตินะครับถูกปฏิเสธไม่ให้เดินทางเข้าญี่ปุ่นประมาณ 1,647 คน ถือว่าเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าประมาณ 1,468 คนเลยทีเดียวก็คือเพิ่มขึ้น 16% นะครับแล้วก็นับว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปีด้วยที่มีชาวต่างชาติ ถูกปฏิเสธเข้าญี่ปุ่นด้วยจำนวนเกินหลักหมื่นคน จาก 1,647 คนที่ว่านี้นะครับคุณผู้ชมมี 8,890 คนนะครับหรือว่า 80% ต้องสงสัยเกี่ยวกับจุดประสงค์ในการเดินทางเข้าประเทศก็คือสมมุติว่าบอกว่าจะเข้าไปเที่ยวแต่ว่าเข้าไปทำอย่างอื่นแทน ส่วนใหญ่ให้เหตุผลในการเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับแล้วเขาก็เชื่อว่ามีแผนจะเข้ามาทำงานในญี่ปุ่นอย่างผิดกฎหมายนะครับประเทศที่ถูกตม.ญี่ปุ่นผลักดันกลับประเทศมากที่สุดนะก็คืออันดับ 1 ประเทศจีน มีคนถูกปฏิเสธมากถึง 3,765 คน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านะครับ 1.8 เท่าเลยทีเดียว รองลงมาประเทศที่ 2 ก็คือประเทศไทยนะฮะประเทศไทยถูกส่งกลับทั้งหมด 1,398 คน และอันดับที่3นะฮะก็คือประเทศตุรกี 925 คนนะครับโดยหากรวมจำนวนนักท่องเที่ยวทั้ง 3 ประเทศนี้แล้วคิดเป็น 60% นะครับของนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่ถูกปฏิเสธเข้าประเทศนั่นเองประเทศไทยอยู่อันดับที่2นะครับที่ถูกส่งตัวกลับประเทศเนื่องจากว่าถูกต้องสงสัยนะครับว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปท่องเที่ยวหรือเข้าไปตามจุดประสงค์ที่ระบุไว้ในการขอวีซ่านะครับหน่วยงานญี่ปุ่นยังเผยด้วยนะครับว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้มีนักเดินทางขอเข้าประเทศเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากและมีผู้ถูกปฏิเสธเข้าประเทศมากขึ้นเช่นกันโดยหลังจากนี้นะฮะทางการเนี่ยจะมีการเพิ่มความเข้มงวดในการคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าประเทศเพื่อไม่ให้มีแรงงานผิดกฎหมายเข้ามาทำงานในญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่คือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นแต่ว่าในปี 2020 นี้แน่นอนนะครับว่าไม่เหมือน 2019 แน่นอนทุกอย่างเปลี่ยนไปนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเดินทางเข้าญี่ปุ่นเพื่อลักลอบเข้าไปทำงานอย่างผิดกฎหมายด้วยเพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าไปได้ง่ายๆอีกต่อไปแล้วนะครับนี่คือ TheTOPPICK ที่เราพิกมาฝากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในช่อง YouTube ทั้ง Voice TV แล้วก็ Voice Online ของเราด้วยนะครับ